โอ้ผมฮาวอนี่ก็ได้แตกแต่แตกว่ะโกนหัวแล้วน้ำพันอีกอะแหม่ม
ไปให้ซื้อกับข้าวมาสองอย่างเดี๋ยวแกะให้กำเดี๋ยวไอ้ไปเอาถ้วยมาใส่
เออเออเออฮู้แล้ว เฮ้ย แม่กล้าหานี่ก็ได้มัดแต่มัดว่ะมัดจะได้ล่ำเหลือป่ะ ไม่ได้หักเรียนได้นี่ เฮ้ย
โอ้ไป แกะถุงอิ่มได้แกะมันได้ต้มเดียวเข้ากระยาก
เออรอกำก้ากั้นแกอยู่เนี่ยพอละเจ็บมือหมดอ่ะมัดจะได้เป็นพวกมัดแต่มัดว่ะกลัวใครได้กินนี่ฮะ
มามาไอ้แกะพอ
มันไปแกจะได้ไงแต่ไงวะบักกี้กูกั้นแกหินตาย
ก็แกะอิ่มได้แล้วเนี่ย
อ๋อ เออเออเข้าใจละเข้าใจละ
มาแกะไอ้พอกันมั้ย
ลองแก้ผมกำเหรอ ไอ้หยังวะ
ขัดใจกะขัดใจกะอย่าเข้าเนี่ย
ไม่ได้ห้าวเลียดเข้ากะเดี๋ยวก่อนกะก็กั้นแกอยู่เนี่ย มัดโอ้มันล่ำเรือนี่
มามา
มันจะได้ไปล่ำปลาเรือนี่
โอ้ ตะกี้แก้ง่ายครับนี่ โอ้ ไป เปิดให้แก้บะเจมัดแน่นเหลือเกาเนี่ย
ก็กูจะไปหุ้ยนะบะเจมก็กูแก้ตามคีย์บอร์ดนะหวานไปหวานมาหวานไปหวานมาเนี่ย
เออจังเตอะได้เอาไปเปลี่ยนถุงเอาดีกว่า
เออมันต้องจะอี้กับเจมตั้งแต่กูอยู่คิงมานะกูกำลังหันคิงลกกับวันเนี่ยเบ้ย
อืม
แล้วจะไปลืมบอกแม่ก้าปะเนาะปะต้องมัดแน่หนามัดหลวมๆหน่อย ได้หักเล็ดเข้า หานี่ สิวลำเป็นล้านเล็มผมกู